นะ
ไหนลองขึ้นดูสิคะ ว้าวพี่อินดี้
ทำไม
แปรงให้สะอาดข้างบนด้วยสิข้างบนฟันข้างบนยังไม่แปรงแปรงเลย้
ทำแล ว
ผ้าขนแกะนี่มันดีนะ
ข้างบนน่ะข้างบนโอ้
ผ้าเต็งหลัง
เก่งจังเลยดูสิเป่าๆดูพี่อินดี้แปรงฟันสิ
มันก็สมบูรณ์ใช่ไหม
เปาเปาต้องแปรงแบบนี้นะ
ค่ะยังไงคะ
ผ้าขนแกะ ผ้าวูไง
ต้องแปรงเอง
ค่ะ
ไม่ต้องให้แม่ช่วยเลย
ไม่แพงทั้งหลายตัวหมดแต่มันต้องมี
ค่ะ
ปกติ
บุ
พี่ถึง
นะ
อ๋อ sorry
ไหนคะไม่ต้อง
ปกตินะ ไม่ต้องให้แม่แปรงฟันเลยนะ ปกติไหม ป้าเปิ้ลปกติไม่ให้น้อง ให้ใครจับ
ปิดน้ำด้วยครับ
เป่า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 แปรงฟันนะ
ต้องปิดน้ำด้วยนะคะเปิดน้ำทิ้งไว้ตลอดไม่ได้มันเปลืองน้ำใช่ไหมอ่ะพี่อินดี้ปิดเองดูสิคะ
ปิดน้ำด้วยครับเปลืองเนี่ย
เก่งมากเลยเก่งมากเอาแล้วแปรงข้างบนข้างบนสิคะที่เหลืองๆนะคะ
แล้ว
ได้ไหม ยิงฟัน บอกเป่าๆด้วย ต้องยังไงต้องบ้วนปาก
บ้วนเองนะ
โอ้พี่วินดี้
คนนี้ทำไม
บ้วนปากเก่งเลยเปาๆเห็นไหมคะพี่วินดี้แปรงฟันทุกคืน
ผมยาวผู้หญิง
ฟันอ๋อ
อุ้ย
อันโน้นสิคะ
<laughs> อันนี้ลูกอันนี้
อันโน้นอันโน้นสิคะ
โอ้ยเบาๆอันนี้สิลูกอันนี้อันนี้
อันนี้นะคะ
อันนี้ลูกอันนี้เบาๆเบาๆ
เออ เออดีมากเลยแล้วไหนยิงฟันให้ป้าดูอีกทีสิคะ
อินดี้อันนี้ลูกอันนี้อันนี้
มาดูดูสิดูสิเป่าๆพี่อินดี้เขาฟันสวยเห็นไหมคะโอ้ยเปิดน้ำเบาๆนะคะพยายามเปิดน้ำใช้เบาๆ
พวกนี้แต่ก่อนแม่งมาจากจีนหมดแล้วแม่งต้องเป็นความลับสุดยอดเลย
ประหยัดน้ำนะคะ เป่าๆก็ต้องเหมือนกันนะ
เปาก็ต้องเหมือนกันไม่ให้แม่ช่วย
ขนาด
พอเราทำจริงๆด้วยกันยาก
ไม่ต้องให้แม่ช่วย
เป่า
ใช่
แต่ต้องให้คุณแม่ตรวจไหม
เปายังเล็ก
ใช่
ต้องให้แม่เช็คฟันใช่ไหมคะ
ต้องให้ ต้องให้
ไม่พวกนี้มันต้องวาดก่อน
เสร็จแล้วก็
พวกนี้มันต้องวาดเป็นรูปกลางมาก่อนแล้ว
ไปเสร็จแล้ว
โอเคค่ะเก่งมาก
ไหนแปะอยู่
เป่าเปาเข้าใจไหมคะเป่าเปา
เลยพี่อินดี้ เป่าต้องแปรงฟันเอง
เป่าเปา ต้องแปรงฟันเข้าใจไหมคะ
ไม่ทำอารยธรรม
อย่า
อย่าอะไรคะ
อย่าอะไรคะ
จอมบงการนะคะ
อย่ามงการ
อย่าบงการ พี่
เปาเปากินน้ำหน่อย
เหรอคะโน่นน้ำเปาๆอยู่เนาะ
ตุรกีมันมีซีกหนึ่งมันเป็นเอเชียซีกหนึ่งเป็นยุโรป
แก้วของเขาอยู่
ก็แม่น้ำอะไรมันกั้นอ่ะ
เปาเปากินน้ำหน่อย
เอาแก้วโน้นสิคะ
กินน้ำหน่อย
แล้วพี่อินดี้กินอันนี้แล้วให้เขาอันโน้นดีไหมคะ
เมืองโบราณเลย
ดีไหมมาเร็ว
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดียังไงอะคะ
ต้องให้เปาเปากินอันนี้ แล้วพี่กินอันนี้
โอ้ ปนกันไปหมดนะ
อันนี้มัน สุดอีกทางหนึ่งของทางสายไหมนะตุรกีเนี่ยอิสตันบูลเนี่ย
อืม โอ้ โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปาเปา
ทางไว้ที่เมืองฉางอานของไอ้
ไม่เป็นไรนะ โอ้สำลักเลย
จีนเนี่ย จุดเริ่มต้นคือฉางอาน
เอาละเปิดน้ำอีกแล้ว โอเค ไป Good night my darling ได้แล้วนะคะพี่อินดี้ใช่ไหม
ไปดูปราสาทไอ้
ไหนลองร้อง Good night my darling ให้น้องฟังโอ้ยไม่
สองหออะไรที่มันใช้หิน
เช็ดปาก
ต้อง
แล้วมันก็สวย
เช็ดปากเช็ดปาก
<laughs> เอาเช็ดปากได้ได้ได้น้ำหยด
ปราสาทที่อังกฤษอ่ะ
โอ้น้องก็ให้เช็ด
เก่งมากเป่าเป่า
โอ้พี่เสร็จแล้วอย่าเช็ด
โอเคไปยังลูก
เป่าเป่าอ่ะเสร็จแล้วนะ
เสื้อ ต้องเช็ดผ้าเช็ดผ้าเช็ดผ้าเช็ดข้างล่างมีผ้าเช็ดข้างล่างมีผ้าเช็ด
เก่งมาก เก่งมากนะเป่าเป่า
เอาเป่าเป่าไปนอนด้วยเหรออินดี้ พี่อินดี้เอาเป่าเป่าไปนอนด้วยเหรอลูก
เก่งมากนะอีเป่าน้องเป่าไฮฟับ เก่งมาก
High five ไง high five high five อย่างนี้ high five อ่ะหนึ่งสองสาม high five
เก่งมาก
เก่งมาก
เป่าเป่าล้างมือหน่อย
โอ้ต้องล้างอีกแล้ว
ตอนแรกยังไม่รู้เลยว่าไอ้นั่นเทนนิส
แสนดี นะคะ
ปะปะ
เออ
เป่าปะ
ไม่ใช่นาดาล
โอเคค่ะ
แม่อุ้มแม่อุ้ม
ไม่ใช่
แม่อุ้มเหรอคะเอาไป
ตอนแรกนึกว่าเป็นยอโควิช
แต่ปอปอก็ชักกลัวว่าแม่จะอุ้มเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไหวอะค่ะ
เมเร่นี่คืออันดับหนึ่งเหรอ
ปะปะปะ
เมอร์เร่แม่งอันดับหนึ่ง
ปะปะ
ห่างคะแนนห่างกัน
อะไรคะอันนู้นเหรอ
มือสองคือไอ้นั่น